แล้วนี่คือผู้ชาย ห้า ประเภทที่คุณไม่ควรเสียเวลาด้วยครับนะมาดูกันครับว่าผู้ชายประเภทไหนบ้างที่เราไม่ควรเสียเวลาในชีวิตให้กับเขาไปครับนะผู้ชายประเภทที่หนึ่งครับคือผู้ชายที่มามาหายหายนะครับเดี๋ยววันนี้ทักมานะครับพอเราต่อไปมันก็ดองนะครับแล้วก็ผู้ชายประเภทนี้เนี่ยมันมีลักษณะทางพฤติกรรมศาสตร์อย่างหนึ่งคือมันมีอะไรบางอย่างที่ปกปิดคุณอยู่ครับมันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันผิดปกติครับเพราะงั้นเนี่ยผู้ชายคนไหนก็ตามแต่ที่คุณรู้สึกว่าเอ้ยมามาหายหายต่างๆพวกนี้ควรจะตัดจบและควรเอาเขาออกไปจากชีวิตไม่ควรเสียเวลาด้วยครับผู้ชายประเภทที่สองครับคือผู้ชายที่ทำตัวเหมือนกับตัวเองโสดครับแต่ว่าคบกับเรานะนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ขึ้นสถานะนะครับเออไม่ได้บอกว่าตัวเองเนี่ยนะครับมีแฟนหรือไม่มีแฟนนะครับแล้วเวลาโพสต์แคปชั่นก็โพสต์แบบอ่อยๆคืนนี้เหงาจังอยากมีคนคุยนะครับตอนนี้ hurt เศร้าเสียใจเออแชร์เพลงอกหักเศร้าต่างๆพวกนี้คือพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยเราเรียกว่าพฤติกรรมดักควายนะครับคือเขามีพฤติกรรมแบบล่อเหยื่อนะครับให้คนอื่นทักไปหาเขาให้คนอื่นรู้สึกว่าเขาโสดให้คนอื่นอยากคุยกับเขานะครับผู้ชายประเภทที่สามครับคือผู้ชายที่เฉยๆกับคุณครับผู้ชายประเภทนี้ก็เป็นผู้ชายที่บ่งบอกว่าเขาไม่มีใจกับเรานะครับอ่ะผู้ชายประเภทที่สี่นะครับนั่นก็คือผู้ชายที่ไร้ซึ่งการพัฒนาความสัมพันธ์ครับคือคุณจะรู้สึกได้เลยว่าคบกับเขาเนี่ยก็เออเหมือน ทุกอย่างมันเฉยๆมันไม่ไม่มี plan เลยว่าเออเดี๋ยวเราจะเจอกันนะเราจะไปเที่ยวกันนะนะครับอีกสองปีเนี่ยเราจะมั่นกันนะอีกสามปีเราจะแต่งงานกันพาเราไปเจอครอบครัวเขานะครับหรือว่าเขาอยากเจอครอบครัวของเรานะครับหรือว่าอยากเปิดตัวกับสังคมอยากให้เพื่อนรับรู้รับทราบอยากขึ้นสถานะบนโซเชียลมีเดียไม่เลยครับแต่มันดูเหมือนกับว่ามันนิ่งผิดปกติครับก็แค่คุยคุยมีเซ็กกันนะครับแล้วก็เฉยๆไม่มีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้นครับผู้ชายประเภทที่ห้าครับคือผู้ชายที่เห็นแก่ตัวนะครับคือเรื่องของเขาสำคัญหมดแต่พอเป็นเรื่องของเรามันรู้สึกว่ามันไม่สำคัญเลยทำไมคุณไม่ทำทำไมนะครับเออมันไร้สาระจังเลยต่างๆพวกนี้นะครับไม่มีสมองหรือว่าไม่มีปัญญาสติปัญญาในการคิดบ้างเหรอนะครับแต่ถ้าพอเป็นเรื่องของเขาเมื่อไหร่เป็นเรื่องใหญ่นะครับคือเขาต้องได้นะเขาต้องมีนะครับมันจะต้องเป็นไปตามสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาฝันสิ่งที่สิ่งที่เขาปรารถนา แต่พอเป็นเรื่องของเราเขารู้สึกว่าไม่สำคัญนะครับแล้วก็ไม่แยแสสนใจอันนี้เราเรียกว่าผู้ชายเห็นแก่ตัวนะครับเพราะงั้นเนี่ยวันนี้ถ้าเกิดว่าชีวิตของคุณประสบพบเจอกับผู้ชายห้ารูปแบบนี้จงหนีไปให้ไกลและตัดเขาออกจากชีวิตครับเพราะมันจะทำให้คุณเสียเวลาครับถ้าพวกเราชอบเนื้อหาสาระเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ดีๆแบบนี้หรือถ้าวันนี้รักของพวกเรามีปัญหาปรึกษาครูคมครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ